หมดปัญหาเวลาจะซื้อขายรหัสแล้วโดนโกง ไปร้านอื่นก็แพง ต้องเพจนี้เลยแอดมินฟองฟองช็อปเพจซื้อขาย ID เกมที่มีคุณภาพที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้น ID ที่ 100 บาท แอดมินสุภาพอัปเดต ID ใหม่ทุกวันไม่โกง ได้ ID พร้อมเล่น มีทีมงานเพื่อให้ความรู้ในการเลือกซื้อ ID ทักเลยแอดมินฟองฟองช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งก็ตามปกคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะมา1-1กันนะครับ แต่เป็นฮีโร่สาย assassin นะครับผม ซึ่งเป็น Murad top เซิร์ฟเลยนะครับ Murad เม็ดส้มเนาะโอเค เรามาตกลงกติกาก่อนนะครับ ผมจะเสนอไปที่ 5 ตัวนะครับ โอเคก็รอเขาตอบเนาะว่าจะเอากี่ตัวนะครับ ผมเล่น 5 ตัวจบนะ โอเคครับ ก็ตกลงกันที่ 5 ตัวครับ ใครได้ 5 ตัวก่อนก็ชนะไปเลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับผมจะเอาเป็น spell dash ไปนะครับ หรือว่า spell stun นะครับ เรียกกันง่ายๆเนาะโอเค ก็ทางด้านของ Murad นะครับเขาน่าจะเอาเป็นโลไปนะครับ เป็น skin ไม่ใช่ เป็นร่าง original เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็ผมจะเรียก Murad ว่ามู่แล้วกันครับ มูมู่เนาะมูมู่เนี่ยก็ทักผมมาครับว่าอยากลอง1-1อยากทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ผมก็โอเค ก็มาเล่นกันนะครับ น้องเขาก็อยาก1-1ด้วยนะครับ ก็ Murad เนี่ยเป็นตัว late game นะครับ คือเกมเนี้ยผมเจอศึกหนักเลยนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า late game Murad dash แรงขนาดไหนเนาะ ulti เนาะแบบกดทีนี่แบบผมหายครึ่งหลอดเลยประมาณนี้เลยนะครับ คือ Eland'orr ก็แพ้ทางอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะ ใครเล่นยังไงไม่รู้นะครับสำหรับผมผมมองว่า Eland'orr เนี่ยแพ้ทาง Murad อยู่นะครับ ถ้า late game อยู่ถึง late game นะครับ ก็ Murad จะได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะ Eland'orr เนี่ยคือตัวมันเป็นตัวที่เล่นต้นเกมได้โหดมากๆเลยนะครับ ถ้ากดดันได้ก็กดดันเลยเนาะโอ้โหผลักเข้าไปอีกกำเวน <laughs> ไม่น่าเลย เขาก็ได้ฮิวไปนะครับ กะแรงลมผิดหน่อยเนาะโอเค เกมนี้ก็เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะผมจะออกเป็นทางด้านของไนท์เพจก่อนนะครับ เป็นชิ้นที่3เนาะ นี่ก็ มาดูกันนะครับ โอ้โหแดดแค่นี้ก็แรงนะครับเนี่ย โดนแดดที่ผมก็แบบ หายไปข้อนึงนะเลือดเนี่ย เป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยครับใน Murad เนี่ย แบบวิบไปวิบมานะ แดดคืนอีกอย่างนี้แตกนะมู่ โอเค เมื่อกี้ก็ไม่มี ulti กับ skill หนีนะครับก็ได้ไปนะครับ ผมจะมาตีป้อมเลยนะก็มาดูกันครับว่าจะได้ป้อมหรือเปล่านะ ตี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  เน้นป้อมอย่างเดียวนะครับ โอเค คือเราเอาป้อมก่อนนะครับเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ได้เล่นมากกว่าเขาเนาะจะได้ดักพุ่มดักอะไรได้นะครับ คือต้นเกม Eland'orr ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ได้ดักทั้งพุ่มแล้วก็คุมที่ฮิวนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ในพุ่มนะ เก็บแตกมาแล้วอย่างนี้ แดด แรงเกินผลักไปหนึ่งทีเฮ้ยสู้ได้โอเคเรียบร้อย ก็2-0แล้วนะครับตอนนี้ รอของก่อนดีกว่า <laughs> ก็น่าจะอย่างนั้นแหละครับ นายพี่ตายเฮ้ยไม่ใช่พิมพ์ผิด เป็นตายนะครับผมจะพิมพ์ว่าตายพี่ตายนะครับ ถ้ายื้อเลทก็ ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ Eland'orr เนี่ย เขาจะเล่น safe safe นะดูจากการเล่นนะครับ นี่ไง ทิ้งร่างแยกไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็มาเคลียร์ creep เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ น่าจะอยู่ถึง late นะครับอยู่ถึงแน่นอนครับเกมนี้ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาจะรอของก่อนครับก็ไม่ผิดนะครับ คือเราไม่ได้มีกฎว่าห้ามกลับบ้านเนาะ เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นทางด้าน บิดเบดนะครับแล้วก็ทารอนเนาะ จะออกทางด้านของมูรามาสะด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4นาทีนะครับ โอเคเราได้ทางด้านของ Murad นะครับผม คือตอนนี้ Murad เล่น safe มากนะครับคือจะรอของในช่วง late game เนาะ เขาจะไม่ค่อยอยากจะบวกกับเราเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว เกมนี้ครับผมจะตัดให้มัน กระชับขึ้นนะครับที่จะได้เห็นในช็อตบวกนะครับผม โอเค เราก็มาเคลียร์ creep ตามปกตินะครับ รอเนาะ
ผมปิดแชทแป๊บ โอเค ตามสบายเลยนะครับ สงสัยมีคนแบบ ทัก หาตอนเล่นอยู่นะ คือ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างรำคาญเพื่อนนะครับ คือแบบ เด้งเด้งรัวๆอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนเราบวกอยู่ก็ นั่นแหละครับ หลายคนก็น่าจะเป็นนะครับ ตอนว่างๆไม่ทักมา แล้วตอนเล่นเกมทักมาใหญ่เลยนะครับ โอ้ย เจ็บอยู่นะ ก็ โอเคเราได้ เชียวล้อแล้วนะครับผม ได้ทั้งเกาะแล้วก็ลดความเร็วโจมตีนะครับ ทำให้เราอึดขึ้นอยู่นะ ต่อไปจะขึ้นเป็นทารอนนะครับ โอเค ผมตัดมาตอนนี้เลยนะครับ คือยังไม่มีจังหวะบวกเลยเนาะ จะตัดมาตอนที่บวกกันเลยนะครับผม โอ้แดดละโคตรแรงดูดิ ชิบหายแล้วเปลี่ยนของ ไม่ทันนะครับ คือผมกดไม่ทันเองนะครับ ก็ ตายไปนะครับผม เมื่อกี้แดดแรงมากนะ ดูจากที่เห็นนะครับ โอ้โห ดูดิ เอาแล้ว Murad เริ่มกดผมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ของตันแล้วนะครับ คือผมตัดมาตอนประมาณ 16 นาทีนะ เป็นตอนที่ของทั้งสองฝั่งนะครับ ตันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมได้โดนทางด้านของ Murad กดดันแล้วนะครับ พอสู้ได้อยู่มั้ง มาดิ มาชึบ สู้นะ สู้นะ โอเค เดี๋ยวเรารอกดออฟนะครับ เฮ้ย เอาฮิวก่อน โอเค ตีสู้ ปึ๊บ โอเค กดออฟ โอเค ได้มา3ตัวนะครับ โอเค เป็นอะไรที่ตัวที่3เนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างนานมากนะครับ ประมาณ 17 นาทีนะ ตึงจัดเลยนะครับ เราจะขายเกาะเกิดด้วยเนาะ แล้วก็ ออกเป็นเคียวนะครับ เพราะเกาะเกิดเราใช้แล้วเนาะ ผมก็ใช้ไม่ได้นะครับ คือใช้ไป2ครั้งแล้วเนาะ เกาะเกิด ถ้าซื้อมารอบที่3เราก็ไม่ได้ใช้ ความสามารถของเกาะเกิดนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ตายเกิดเนี่ยใช้ได้แค่2ครั้งนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้เนาะ โอเค อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในพุ่มหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ อยู่บ้านนะครับ เก็บแตกมาแล้ว โอ้โห แรงเกิน นี่ยังไม่ได้แดดนะเนี่ย โอ้โห ผลักไป เอ้ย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  โอ้ชิบหายละ กดกลับหน่อย จื้อเออ เรียบร้อย ตายไปนะครับ ไม่มีของจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย โอเค ก็ตัดมาตอนนี้นะครับผม โอ้ยแรงนะแรงนะแรงนะ ผลักไปหนึ่ง อย่าเพิ่งไป ไม่มีรองเท้าวิ่งไล่ คืออดนะครับเมื่อกี้ Murad ตอดตอดตอดผลักไปหนึ่งที จึ๊บจึ๊บ ตีสู้ ขายชิบหายละ กด โลกนะครับอันนี้ผมโลกนะครับ ไม่ทันนะครับแบบ มันเกิดขึ้นไวมากนะ <laughs> ก็โดนไปนะครับ3-3แล้วนะครับตอนนี้ Murad มีทั้งกอเกิดนะครับ นี่ยังไม่ได้แดดก็คือแรงมากนะ กดออฟนะครับขายออฟก่อน ขายหมัดผลักไปหนึ่งที ใจเย็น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 ขายก่อนโอเค ตายเกิดวะชิบหายละกดออฟแล้ว Murad วันนี้ เรียบร้อยนะครับ ตายเลยนะ ไม่มีอะไรจะขายเนี่ย <laughs> ใช้ไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะออกอะไรแล้วนะ ตังตอนนี้อยู่ที่ 12,000นะครับคือ เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ ดูดีทุกคน27 นาทีนะครับ ก็ ตึงนะครับเป็นเกมที่ตึงมากๆเลยนะ ยื้อไปยื้อมานะครับ <laughs> อะไรอะเดี๋ยวผมตีป้อมแตกอ๋อ เมื่อกี้เขามาเล่นในป้อมผมนะ คือ Murad แดดทีนึงผมก็ <laughs> แทบจะตายได้เลยนะครับ ผมก็เลยโดนกดดันเนาะ อ๋อโอมิอาร์มแล้วกัน ไม่มีอะไรจะออกนะครับคือมันกดใช้ไปหมดแล้วนะ เคียวก่อเกิดล็อกชิลโล่ก็ หมัดนะครับไม่ใช่โล่นะผมพูดผิด ก็วนอย่างนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรจะเซตแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย เราก็สู้นะครับผมสู้ขาดใจเลยเกมนี้ ศักดิ์ศรีตัว late game นะ ตัว late game ตัวต้นเกม <laughs> ก็ขำๆไปนะครับเกมนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ อยากให้คนทุกคนดูเป็นแค่คอนเทนต์นะครับคือจบเกมเราก็เล่นด้วยกันนะครับ โอ้โหฝั่งนู้น ดูของแบบ ทั้งถึกทั้งแรงนะ คือผมเนี่ยก็ ต้องออกของกันอย่างเดียวเลยนะคือไม่ไหวครับโดนแดดทีก็ครึ่งหลอดแล้วนะ เอาไงดีเอาไงดี ถ้าผมโดนตัวนี้ก็คือ GG เลยนะครับ ก็ จบเลยนะ มา ได้เวลาสู้ละ ไม่รอละ มาวัดกันไปเลย ขายละ วนผักไปหนึ่งที เอาเอ้ย กดผิด ไปกดเซตของเฉยเลย เออเรียบร้อย เออเฮือ อะไรวะเนี่ย กดผิดนะครับ ไปกด set item เฉยเลย โอเคก็ GG นะครับ ก็สนุกมากนะครับผม GG ก็อยู่ที่ 29 นาทีนะ โห ค่อนข้างตึงนะครับเกมนี้ ตึงจัดอะ ก็ผมก็พลาดด้วยนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายเนี่ยกดผิดนะครับ เซตของ ไปกดเซตของเฉยเลยนะ ก็แพ้ไปนะครับผม โอเคครับ ก็ แพ้ไปด้วยที่สกอร์ 3-5 นะครับ คือผมก็เต็มที่นะครับผม ก็ จบกันไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ